เรือประมงของเราล่องอยู่กลางทะเล แล้วก็เห็นเกาะหนึ่งที่ไม่มีในแผนที่ พอเข้าใกล้ เราเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง วิ่งมาจากแนวต้นมะพร้าว ผมยกกล้องส่องทางไกลขึ้นดู เธอตะโกนลั่น
ช่วยด้วย ช่วยด้วย พวกมันกำลังจะมาแล้ว ช่วยป้าด้วย
แล้วพวกมันก็โผล่ออกมาจากแนวป่า ถือหอกไม้แหลมๆ เดินตรงมาช้าๆ มาจับเธอไป เราจอดเรือ แล้วเดินตามรอยเข้าไป เห็นร่างคนมากมาย ถูกแขวนอยู่ตามกิ่งไม้ เราหยุดที่กลางลานไม้ ตรงนั้นมีหม้อเหล็กดำใบใหญ่ ในนั้นคือกระดูกคนมากมายกำลังเดือดอยู่ในน้ำร้อน
เรื่องหลอนจากลุง